ก็ คงจะตายไปตั้งแต่วันที่สิบสี่นั่นแหละสิบสี่พฤษภามันตีว่ามัน น็อกโดสที่สอง อ่าในการฉีด อ่า วัคซีนโควิดนั่นนะฮะเออตายละไปแล้ว การเงียบของราชสำนักการไม่มีภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะไม่แน่นะอาจจะมีไอ้พวกไอองไอโอ อะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อที่จะ พยายามจะปล่อยข่าวนั่นไงนะพระองค์ออกมาแล้วนะฮะอะไรทำนองนั้นนะฮะพระองค์ออกมาแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะ เดี๋ยวไอ้ลูกทาสฝุ่นใต้ตีนก็เข้ามาพิมพ์เนี่ยเนี่ยในหลวงออกมาแล้วออกมาเปลี่ยนเครื่องทรงแล้วนู่นนี่นั่นนี่นะเขาก็เอารูปเก่ามาหลอกอยู่ดีนะตอนเนี้ยเขาไม่ได้ดูว่าเป็นรูปไอ้ในหลวงหรือเปล่ากำลังมีการพินิจพิเคราะห์อย่างพิจารณานะว่า รูป อ่า พระแก้วมรกตนะเป็นองค์จริงหรือองค์ปลอมนะก็ดูกันไปตรงนั้นเขาไม่ได้ดูเฉพาะแค่หน้า ไอ้ในหลวงนะฮะ จากอาคณะ นะคนไม่เชื่อว่าตายนะ มันก็มีนะ แต่นะวงในเขาก็แจ้งมาตลอดเวลานะแต่ผมก็มันไม่มีอะไรมายืนยันกันว่ามันจะเป็นจะอยู่หรือจะตายแต่แต่นายทหารชั้นผู้ใหญ่เขาก็ส่งข่าวมาตลอดนะครับส่งข่าวมากันตลอดบอกว่ามันตายแล้วจริงๆวิขุนทองนะเออนะฮะอืม นะฮะ ถ้าเราออกมากันเยอะๆตลอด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 เนี่ย มันนักกิจกรรมนะเขาก็จะมีไอเดียได้ต่อยอด นะขยายแนวร่วมนะให้มัน ไปสู่ชัยชนะได้เร็วขึ้นนะแต่เราก็ยังไม่วางใจมากนะไงว่าพี่น้องเราก็ยัง เข้าใจนะว่าบางคนไม่มีเวลานะบางคนไม่มีเวลานะพี่น้องก็คง เอานะนะฮะ วันที่หนึ่งนะฮะ รอดูอีกทีไม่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 ออกมาแล้ว ถามเล่นๆว่าเราจะไปกันยังไงต่อนะ ท่านเห็นแล้วที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่รัฐบาลส้นตีนของไอ้ในหลวงภูมิพลไอ้สัตว์นรกเนี่ย จะทำยังไงมันจะจะเป็นอย่างนี้ไหม ปล่อยให้เป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนนะเรายังด่ามันได้ทำทำอะไรโน่นนี่เรายังด่ามันได้แต่ถ้าเป็นรัฐบาลสัตว์นรกของไอ้กษัตริย์เหี้ย เนี่ย ไอ้คสชเนี่ยรัฐบาลทหารของไอ้กษัตริย์ชาติหมาเนี่ย เราจะทำยังไง นะ พูดก็ไม่ได้มันก็จะติดคุกเอาห้ามพูดใช้คำว่ารัฐบาลฆาตกรใช้ห้ามใช้คำว่าวัคซีนห่วยเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมมันจะมีใครมาขู่แบบนี้ได้ไหมนะ มีไหมยิ่งลักษณ์เคยไปฟ้องใครไหมทักษิณเคยไปฟ้องใครไหมเนี่ยไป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  จะเอาใครเข้าคุกไหมด้วยมหาวิจารณ์กันเนี่ยมันไม่มีถ้าไม่ไม่ใช่ นายกของกษัตริย์หัวควยเนี่ยวชิราลงกรณ์ภูมิพลเนี่ย ถ้ามันไปเจอไอ้พวกเขี้ยนี่เนี่ย นี่ไงการที่นะสำนักราชวังเนี่ยมาเสือกการเมืองเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ การพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆพูดทุกวันเนี่ยเพื่อต้องการให้จะ สื่อให้พี่น้องเนี่ยได้ยอมรับกันเสียทีว่า ไอ้พวกเหี้ยนี่แหละเจ้าเจ๊กโจรกองทัพราชาราชสำนักราชวังไล่พวกกลุ่มพ่อค้าเจ๊กนรกผูกขาดพวกนี้แหละไอ้สามนี่แหละ สามทรราชนี่แหละสามจังไรสามองค์กรเนี่ยซึ่งเราเรียกกันรวมๆไอ้พวกชนชั้นนำกลุ่มชวดชนพวกอีลิทนะ เออ นะ หาแดกทำมาหาแดกบนความความรู้ไม่เท่าทันของประชาชนนะมองประชาชนเป็นคนโง่ตลอดเวลาจะทำยังไงก็ได้นะ นะวัคซีนจะห่วยไม่ห่วยกูจะสั่งมาพวกมึงมีอะไรที่ฉีดก็ฉีดไปดูดิดูความคิดของมันและไอ้นายหลวงไอ้นายหลวงเนี่ย ตายหรือเป็นก็ไม่รู้นะมึงออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไร มึงเป็นประมุขแห่งรัฐประชาชนได้รับความเดือดร้อนมึงจะเป็นไปทำเหี้ยอะไร สมควรไหมที่มึงจะควรจะยุบ ยุบสำนักราชวังยกเลิกไปเสียมีกันงั้นๆแหละ อันนี้ประชาชนเดือดร้อนเห็นเห็นแล้วพวกมึงทำอะไรกันอยู่ นะ พวกมึงทำอะไรกันอยู่กูถามมึงไอ้พวกราชสำนักมึงไม่เห็นอะไรเหรอ แต่ เวลาพวกมึงมีความสุขนี่พวกมันมีพวกมึงมันมีก่อนเลยจะมีบ้านกี่หลังกี่หลังจะมีเมียกี่คนนะลูกเต้าเหล่ากอมึงจะปิดถนนจะปิดเกาะจะไปยังไงก็ได้อิสัตว์นรกเดรัจฉานในพวกราชสำนักพวกมึงก็ไม่เคยรู้สึกถึงคุณค่าของประชาชนเลยนะ นะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ และจะอยู่กันไปยังไงนะ โทรทีเดียวแล้วก็วางสายเขียวมันจะโทรมาไหมมันไม่ใช่เวลาโทรนะเออ โทรทีเดียวก็วางเนี่ยถึงเวลาก็โทรกลับไปเอง นะ อืมรู้แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่เวลาเปิดคาเฟ่ด้วยมาโทรลัดหน้าลัดหลังกว่ากว่าเนี่ยมันอย่ารู้มากพี่น้องเราก็นะพอเปิดคาเฟ่ปุ๊บพี่น้องก็โทรมานี่พี่น้องบางคนแม่งโทรตั้งแต่บ่ายสอง เอออันนี้ก็เกินไปนะ ก็บ่นอย่างนั้นแหละนะท้ายที่สุดก็ต้องโทรกลับไปหาเขาอยู่ดี <laughs> เออ นะพี่น้องเราถูกไอ้ราชวงศ์ราชสำนักชาติหมาเนี่ยมันหลอกมาตลอดเนี่ยการลุกขึ้นออกมาเที่ยวเนี่ยนะเป็นการชี้หน้ามาบอกมึงเฮ้ยพวกมึงหยุดได้แล้วนะ ตอนนี้ป้าม่วงคุมอำนาจหมดแล้วใครคุมไม่เป็นไรนะ จะทำให้ทำยังไง อีม่วงคุมอำนาจอยู่แต่ความเหล็กแล้วแล้วเหล็กเนี่ย เหลวแหลกเนี่ย มันก็ยังอยู่ไง มันก็ยังอยู่ ความบัดซบของรัฐบาล ชาติหมานี่มันก็ยังอยู่ แล้วจะไปยังไงกันต่อนะ อืม เออ นะ อืม แต่ขั้นตอนอย่างต่ำปฏิรูปสถาบันกษัตริย์น่าจะหมดหวังไปแล้วนะมันไม่เอานะ มันชี้ให้เห็นว่าท้ายที่สุดแล้วแม่งอาจจะไม่ใช่อยู่ตัวที่กษัตริย์คนเดียวนะมันอาจจะเป็นที่ กลุ่ม mastermind ของมันไอ้พวก คุมอำนาจมัน คุมอำนาจมันไม่ได้มีแค่ไอ้กษัตริย์ตัวเดียวไงมันมีทั้งไอ้พวกเชื้อพระวงศ์เก่าๆนะมันมีทั้งไอ้พวกกลุ่มองคมนตรีกลุ่ม โอ้คือไอ้พวกเคียเนี่ยแม่งไปมีผลประโยชน์ในทุกกลุ่มทุกกลุ่มนี่มัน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  มันก็ใหญ่พอสมควร ถามว่ามันทำไมถึงจะต้องรักษาไว้ ไว้นะ ถ้ากษัตริย์วิจารณ์ได้ มาวันใดวันหนึ่ง ไอ้พวกลายล้อมกษัตริย์น่ะก็จะต้อง โดนเล่นงานไปด้วย มันก็กลัวไปไปถึงตัวมันไง มันก็เลยแบบนี้แหละฮะพี่น้อง ดังนั้นมันจึงจำเป็นไงนะอย่างตามเมื่อมึงไม่ปฏิรูป แนวทางไฟเย็นมันก็ต้อง ยกเลิกและโค่นล้มต่อไปจากเบาไปหาหนัก ปฏิรูป ลงนามร่วมกันร่างกฎหมายใหม่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่สิบข้อปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ยกเลิกหนึ่งสองอะไรก็ว่าไปนะ สองยกเลิก ก็เอานะไม่มีกษัตริย์ไม่ต้องเป็นหรอกกษัตริย์เป็นคนเท่าๆกันนี่แหละนะ ไม่ต้องไปมีเจ้ามียศมีไหนมันต้องมาเป็นถนนถนนไม่ต้องมีวันราชพิธีสำคัญอะไรก็อยู่เป็นสามัญชนให้หมดนะ ชี้แจงมาทรัพย์สินไปได้มายังไงก็มาชี้แจงกันให้หมดนะแล้วก็อยู่ร่วมกันไป นะใครตระกูลมหิดลตัวไหนนะอยากจะมาสมัครประธานาธิบดีก็ลงมามาสมัครแข่งกันก็ตั้งพรรคการเมืองแข่งกันมานะ ก็ว่ากันไปนะครั้งแรกมันอาจจะยุ่งหน่อยนะเราอาจจะต้องไปเชิญอ่า ยู เอ็น มาเป็นกรรมการศักดิ์ศรี